สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตครับ ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว แอดไลน์มาที่ เอ จุด วาย โอ อาร์ แปด กันได้ครับ สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกันย์กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตครับ ดวงของชาวกันย์เนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าดาวพระพุธนะของเรือนชะตานะครับ โคจรไปตกอยู่ในเรือนวินาศนะนะ นี่การที่ดาวโคจรไปตกอยู่ในเรือนวินาศนะในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับก็เรียกว่ามีเกณฑ์เอาข้อดีก่อนนะ มีเกณฑ์เดินทางนะครับ เดินทางไกลไปทำงานที่ไกลไปแล้วลำบากอ่าทีนี้ดาวแบบเนี้ยมันไม่ได้เสียหายหรอกนะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของชาวลัคนาราศีกันย์นะบางทีได้ มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลง หน้าที่การงานใหม่ๆนะจากที่เดิมย้ายไปทำงานที่ไกลนะธุระกันดารหน่อยไกลหน่อยเจอความลำบากหน่อยอึดอัดใจหน่อยนะทีถ้าใครมีเกณฑ์ในลักษณะแบบนี้เริ่มต้นตั้งแต่เดือนกันยาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นนะไม่ได้ต้องกังวลใจไม่ต้องทุกข์ใจไปนะครับบางทีเป็นหน่วยงานนะหน่วยงานราชการนะครับถูกย้ายไปในที่กันดารอย่างเงี้ยนะก็ถือว่าเราก็เหมือนเป็นคนเก่งแล้วกันนะมีความรู้มีความสามารถไปช่วยเขาพัฒนานะครับในสิ่งที่มันไม่ดีนะให้กลับกลายมาเป็นดีได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเข้ามานะในส่วนส่วนนี้นะย้ายเข้ามาตั้งแต่ต้นต้นเดือนนะครับของเดือนกันยายนเลยนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่การงานต่างๆน่าจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าใครนะครับทำงานอยู่ไม่ต้องตกอกตกใจไปนะ เราก็แก้เคล็ดนิดหนึ่งนะครับเช่นว่า เดินทางขึ้นเขาลงห้วยไปไหว้พระไปทำบุญนะครับทำกุศลเสริมดวงเสริมชะตาหนุนให้หน้าที่การงานของเรานั้นมั่นคง ดาวในลักษณะแบบเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีด้วยนะที่ชาวลัคนาราศีกันย์นะครับมีโอกาสไงแต่บางทีทำงานอยู่ที่เดิมแล้วเบื่อเบื่อนะเซ็งเซ็งมีโอกาสอยากจะเปลี่ยนงานอยากจะย้ายงานนะครับอ่าเราก็เหมือนแอบไปอ่ะนะแอบไปสมัครงานแอบไปคุยแอบไปสัมภาษณ์ต่างๆแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็จะเรียกได้ว่าจะเป็นที่ชื่นชมยินดีนะแก่คนที่มาสัมภาษณ์เรานะครับเพราะนั้นเขาเห็นเราแล้วเขาก็อยากจะรับอยากจะเลือกนะแล้วก็เตรียมตัวลุยได้เลยนะครับแต่ถ้าถามว่างานที่มันจะได้เนี่ยมันจะหนักไหมมันจะเหนื่อยไหมมันจะอะไรไหมนะครับก็ค่อนข้างหนักเหนื่อยหน่อยแล้วกันนะแต่อย่างไรก็ตามนะครับชาวกันเองก็จะสามารถปรับตัวนะแล้วก็กลับมาลุยนะครับได้อย่างเต็มที่นะครับงานที่ยากก็จะกลายเป็นง่ายนั่นเองนะทีนี้มาดูกันต่อนะครับมีอีกกลุ่มหน่วยงานหนึ่งนะเขาเรียกว่าหน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวข้องกับชาวต่างประเทศชาวต่างชาตินะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่จะต้องขนส่งอ่ะโลจิสติกต่างๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าอันนี้เป็นข้อดีนะได้ติดต่อกับ ลูกค้าใหม่ๆนะครับคนใหม่ๆที่เข้ามาเป็นชาวต่างชาติอยากจะมาร่วมหุ้นอยากจะมาลงทุนอยากจะมาร่วมงานกันนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของธุรกิจส่วนตัวนะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับองค์กรต่างประเทศต่างชาติอย่างเงี้ยนะครับก็จะถือว่าได้ข้อดีจากอิทธิพลของเดือนกันยายนนะครับมีโอกาสดีที่จะประสบความสำเร็จไปคุยงานไปเจรจางานประสบความสำเร็จถ้าเป็นพนักงานออฟฟิศนะครับที่จะต้องอาศัยในเรื่องของการประชุมบ่อยๆนะประชุมหนักๆประชุมมากๆเนี่ยนะครับก็จะถือว่า ดวงเดือนนี้นะมีเกณฑ์ในเรื่องของการประชุมหนักๆประชุมบ่อยๆประชุมเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับเข้ามาแล้วก่อเกิดเป็นผลดีนะครับให้กับเรือนชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ถามว่าดีเต็มกำลังที่เราหวังดีเต็มกำลังที่เราอยากได้ไหมนะครับอาจจะค่อยเป็นค่อยไปไปก่อนนะเช่นว่าไปสมัครงาน เหมือน อยากได้อีกตำแหน่งหนึ่งแต่กลับได้อีกตำแหน่งหนึ่งอารมณ์ประมาณเนี้ยแต่พอทำทำไปเออมันก็เข้ากับเราได้มันก็ดีกับเราได้นะครับจะไปพบลูกค้านะอยากได้ลูกค้าคนนี้กลับกลายเป็นได้ลูกค้าอีกคนนึงเข้ามาแบบนี้ไงอ่าพอทำงานร่วมกันไปนะติดต่อกันไปกลับกลายเป็นว่าเดี๋ยวเขาส่งออเดอร์ใหญ่ๆนะครับกลับเข้ามานะให้กับบริษัทของเราให้กับองค์กรของเรานะ ดังนั้นเราก็จึงได้รับอิทธิพลในแง่บวกด้วยนะจากดาวในลักษณะเช่นนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์นะก็ถือว่าเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่ กึ่งดีแล้วกันนะกึ่งกึ่งดีนะครับแล้วจะค่อยๆดีไปในปลายปลายเดือนของเดือนกันยายนนั่นเองเพราะว่ามันติดในเรื่องของการงานนิดหนึ่ง นี่ดาวการงานในลักษณะแบบนี้ถ้าคนที่มีความเสถียรอยู่แล้วนะในหน้าที่การงานนะครับก็เรียกได้ว่า เป็นช่วงจังหวะว้าวุ่นนิดหนึ่งนะแต่ด้วยสตินะครับด้วยบุญกุศลที่ทำจะมาคุ้มครองปกปักรักษาให้กับชาวกันนะได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะอย่างไรเนี่ยนะครับดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีกันย์ถึงแม้จะไปตกในตำแหน่งเสียนะแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งอะนะก็คือช่วงกลางกลางเดือนเป็นต้นไปนะครับดาวมันจะสลับเรือนกันนะพอมันสลับเรือนกันเนี่ยสิ่งร้ายๆมันจะกลับร้ายกลายเป็นดีได้นะครับเพราะบางคนแบบกลัวไงนะกลัวการโยกย้ายกลัวในตำแหน่งหน้าที่ นั่นก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวเรื่องร้ายๆพอมันผ่านเข้ามาเราหาตัวช่วยอ่ะซึ่งมันก็จะมีตัวช่วยใหม่ๆนะเกิดขึ้นด้วยนะครับมีคนช่วยมีบางทีลูกน้องช่วยนะคนรอบตัวช่วยแบบนี้นะช่วยพูดช่วยเจรจาจากที่จะต้องเป็นเรื่องร้ายๆมันก็จะกลับร้ายกลายเป็นดีนะมาให้ชาวลัคนาราศีกันย์เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไปนะนี้มาดูดวงดาวในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับการเงินนั้นเป็นอย่างไร เงินเงินทองทองนะครับยังคงหาคล่องตัวอยู่นะครับยังคงหาได้นะกลับเข้ามาให้กับชะตาชีวิตของชาวกันย์ อย่างเช่นว่าชาวกันย์นะมามีลูกหนี้เยอะสมมุตินะมีลูกหนี้เยอะ เราไปทวงหนี้นะติดค่าแชร์นะติดค่าแชร์แล้วก็ไปทวงไปทวงค่าแชร์นะ อ่าบังเอิญว่าอ่าลูกหนี้เรานะอาจจะเจ็บป่วยอาจจะทุกข์ทรมานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขามีความจำเป็นจริงๆนะในเรือนชะตาอยู่นะครับเขาก็จะทยอยจ่ายมาในส่วนส่วนหนึ่ง ซึ่งก็จะค่อยๆจ่ายอย่างเช่นว่าเริ่มจ่ายต้นเดือนเดี๋ยวไปปลายเดือนก็ได้ครบอ่ะอารมณ์แบบนั้นนะเขาเรียกว่าใช้ระยะเวลาในการเก็บหน่อยนะโดยแต่ถ้าใครไม่ได้มีกรณีแบบนี้นะทำงานธุรกิจส่วนตัวก็จะเหมือนลงทุนออกไปใช่ไหม พอลงทุนออกไปปุ๊บก็จะค่อยๆได้กำไรนั้นกลับเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นการเงินยังถือว่าเป็นไปในทางบวกนะจากน้อยไปหามากมาก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับกลับเข้ามาในชะตาชีวิตเงินเงินทองทองยังคงหาคล่องมือนะครับเข้ามาได้ได้อยู่นะเพราะฉะนั้นเขาเรียกว่า งานเล็กงานใหญ่นะเอาหมดนะเราก็จะได้เก็บทรัพย์ทั้งหมดเลยนะฮะถือว่าเป็นเดือนที่มีเรื่องดีๆในลักษณะแบบนี้เข้ามาด้วยนะครับใครมีความติดขัดนะครับบางทีการงานทำหลายๆอย่างมันทำไม่ทันทำไม่ไหวนะกระจายนะคะเขาเรียกกระจายแบบหน้าที่ต่างๆให้กับบริวารของเราก็ยังสามารถช่วยเหลือนะให้บริวารของเรานะครับ มาช่วยเหลือต่างๆให้กับชาวกันนั้นได้สุขสบายยิ่งขึ้นได้นะครับได้เป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของหัวหน้างานนะมีเกณฑ์อยู่แล้วแหละนะครับว่ามีเกณฑ์ได้รับบริวารหัวหน้าใหม่ๆเข้ามาด้วยนะเพราะนั้นนะครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ใครที่เปิดรับสมัครนะทั้งหัวหน้าใหม่ทั้งลูกน้องใหม่เนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ดีๆแล้วกันนะที่จะเข้ามาร่วมมือกันเข้ามาร่วมงานกันนะในส่วนของเดือนกันยายนนะครับเคราะห์หามยามร้ายนะ หลักๆแล้วเราจะไปเครียดเรื่องของการงานนิดหนึ่งนะเดือนเดือนนี้นะครับส่วนเคราะห์อื่นๆเนี่ยเขาเรียกว่า ถ้าเรานิ่งไว้นะถ้าเราไม่ไปอย่างเช่นเห็นอะไรหงุดหงิดแล้วก็ปล่อยผ่านไปเราไม่ต้องไปโวยวายไม่ต้องไปใส่ซึ่งปกติกันไม่ใช่นิสัยนี้นะการเป็นคนเงียบๆนิ่งๆสุภาพสุภาพน่ารักน่ารักงามๆนะ อ่าแต่ถ้าเราไปพูดนิดนึง มันก็จะก่อเกิดปัญหาได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็มีปัญหาอะไรมาแล้วก็ใช้นิสัยเดิมพื้นฐานของเรานั้นนิ่งนิ่งนิ่งเงียบเงียบปล่อยไปเดี๋ยวมันผ่านไปนะครับแล้วเรื่องร้ายๆมันก็จะผ่านไปแล้วก็จะกลับมาเป็นเรื่องดีๆนะให้กับชะตาชีวิตนั่นเองเพราะฉะนั้นเคราะห์หามยามร้ายส่วนใหญ่ มาจากสิ่งที่ เขาเรียกหน้าที่การงานนั่นแหละนะที่มันมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงวุ่นวายนิดนึงนะครับนะก็อย่าลืมไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ต่างๆนะให้ช่วยคุ้มโทษคุ้มภัยจะได้มีแต่สิ่งดีๆนั้นกลับเข้ามาถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตามแต่นะจะได้มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนั้นกลับเข้ามาให้กับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกันย์นั่นเองการเจ็บป่วยนะครับสุขภาพกันบ้างส่วนใหญ่ไม่ค่อยถึงตัวชาวกันเท่าไหร่นะจะไปเกิดขึ้นกับครอบครัวซะมากกว่านะเพราะนั้นนะเราก็ คอยดูแลคนในครอบครัวแล้วกันนะครับอาจจะได้แบบเป็นบุญกตัญญูนะดูแลผู้มีพระคุณทั้งหลายนะครับจะได้เกิดสิ่งดีๆกลับเข้ามาให้กับชะตาชีวิตในเรื่องของความรักนะครับปั่นป่วนนิดหนึ่งนะเดือนนี้ปั่นป่วนทั้งเดือนเลยนะต่อให้แบบ มีคนใหม่เข้ามานะคนรักเก่าคนรักใหม่อะไรเงี้ยนะค่อนข้างวุ่นวายนิดหนึ่งนะครับความรักค่อนข้างปั่นป่วนนะ คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับเขาเรียกว่าต้องอภัยให้กันนะหนักนิดเบาหน่อยต้องอภัยให้กันแล้วสิ่งดีๆนั้นก็จะเกิดความสุขสู่ตัวนะให้กับชาวลัคนาราศีกันย์นั่นเองและนอกจากนี้นะก็ยังหมายถึงว่าบางทีเนี่ยรักกันดีๆแหละนะแต่ว่าคู่ครองคนรักของเราอ่ะนะต้องเข้าโรงพยาบาลเจ็บป่วยเป็นโรคนั่นเป็นโรคนี่ต้องพาไปรักษานู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เนี่ยนะครับอ่าก็ประมาณนี้เองนะครับนี่อันนี้คือถ้าเป็นในลักษณะแบบหลังเนี่ยก็ถือว่าความรักจะหวานชื่นนะไปในทางบวกไปข้างหน้านะพอเราไปดูแลเขาเป็นไงล่ะนะเกิดเสน่ห์เกิดขึ้นสู่ตัวสู่ตนนะครับบางทีเขาก็จะให้ทรัพย์นะให้เงินให้ทองกลับมาให้กับชาวราศีกันย์ด้วยเห็นไหมมีข้อดีด้วย ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์บันดาลดลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความสุขความร่มเย็นปลอดภัยใครคิดร้ายขอให้แพ้ภัยตัวเองไปทุกคนทุกท่านเทอญ